นิทานเรื่อง สิงโตกับกระต่ายป่า ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีสิงโต กับกระต่ายป่าจอมขี้ขลาด เป็นเพื่อนกันวันหนึ่งกระต่ายป่า ได้เอ่ยถามสิงโตว่า ข้าได้ยินสัตว์ตัวอื่นพูดกันว่า ราชสีห์ผู้สูงศักดิ์อย่างเจ้า กลัวเสียงไก่ขัน จนแทบวิ่งหนีไม่ทัน สิงโตตอบกลับไปว่า ใช่แล้วสิ่งที่เจ้าได้ยินมา เป็นความจริงสัตว์ใหญ่ๆก็อาจจะมีจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆเช่นกัน ดูอย่างช้างตัวใหญ่ยัง ตกใจกลัวเพียงแค่เสียงคำราม ของลูกหมูป่าเลยนะ เมื่อสิงโตพูดจบกระต่ายป่า จึงกล่าวตอบขึ้นว่า ฮ่า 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 ข้าเข้าใจแล้วละว่าทำไม พวกสัตว์อื่นๆถึงกลัว เสียงเห่าของสุนัขล่าเนื้อ มากมายเช่นนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนขี้ขลาดมักพยายาม หาเหตุผลให้ตนเอง ดูกล้าหาญอยู่เสมอ